เมื่อสิ้นสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระชนมายุได้ หกสิบห้า พรรษา เสด็จอยู่ในราชสมบัติ สิบแปด พรรษา ก็เข้าสู่รัชสมัยในรัชกาลที่ ห้า แห่งราชวงศ์จักรี คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชสมบัติ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระนามเดิมว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เป็นพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
และการเข้าสู่รัชสมัยในรัชกาลที่ห้านี้ก่อให้การพัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศและประชาชนชาวสยามเป็นประวัติการณ์
หลังสยามสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ล่วงเข้าสู่แผ่นดินพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า มหาอำนาจตะวันตกยังเดินหน้าล่าอาณานิคมอย่างไม่ลดละ นี่คือปัญหาอันท้าทายยิ่งสำหรับพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ที่เพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียงสิบห้าพรรษา ไทยเป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ทั้งที่เวลานั้นเพื่อนบ้านรอบข้างต่างถูกรุกรานอย่างหนักจนไม่อาจต้านทานได้ น่าสนใจว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงยืนหยัดต่อสู้ภัยคุกคามจากชาติตะวันตกและปกป้องอธิปไตยของสยามไว้ได้อย่างไร กระทั่งทรงเจริญพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษาในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก พระองค์ทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง เป็นไหนว่าทรงพร้อมเป็นผู้นำที่มีพระราชอำนาจอย่างสมบูรณ์และพร้อมนำพาสยามสู่การเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนอีกต่อไป
เราตั้งใจอธิษฐานว่า เราจะกระทำการจนเต็มกำลังอย่างที่สุด ที่จะให้กรุงสยามเป็นประเทศอันหนึ่ง ซึ่งมีอิสรภาพและความเจริญ
พระองค์ทรงเป็นผู้นำกลุ่มสยามหนุ่มหรือยังสยามซึ่งมีเจ้านายและขุนนางรุ่นใหม่ที่มีหัวก้าวหน้าร่วมกันบุกเบิกปฏิรูปเมืองสยามไปสู่ความทันสมัยอย่างรวดเร็ว สิ่งหนึ่งซึ่งเริ่มมองเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นสยามใหม่ คือการยกเลิกธรรมเนียมบางอย่างที่โบราณล้าสมัยเช่นการหมอบคลานเข้าเฝ้า และที่สำคัญการเลิกทาสก็เริ่มขึ้นในช่วงนี้
ถึงเวลาที่เมืองไทย จำจะต้องเร่งรัด จัดการปกครองบ้านเมืองให้เป็นที่เรียบร้อยทั่วพระราชอาณาเขต จะรั้งรอต่อไปไม่ได้
พระองค์ทรงเริ่มต้นการปฏิรูปสยามใหม่ ด้วยนโยบายรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง เพราะทรงเชื่อว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนั้นอย่างที่สุด ก้าวสำคัญของการปฏิรูปคือการยกเลิกการปกครองแบบเวียงวังคลังนา ซึ่งใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและเปลี่ยนไปใช้การปกครองรูปแบบใหม่ที่สร้างความเข้มแข็งให้แก่รัฐและเอื้อต่อการบริหารราชการแผ่นดินของพระองค์ หลังเตรียมการมาได้ระยะหนึ่ง ในที่สุดก็มีการปรับปรุงระบบบริหารราชการออกเป็น สิบสอง กระทรวง ภายใต้การควบคุมสั่งการโดยเสนาบดีที่ส่วนใหญ่เป็นบรรดาพระเจ้าน้องยาเธอที่ได้รับความไว้วางพระราชฤทัย แต่ภัยคุกคามของจักรวรรดินิยมยังแผ่ขยายไปถึงหัวเมืองประเทศราชโดยเฉพาะอาณาจักรล้านนา และหัวเมืองทางใต้บางเมือง ดังนั้น เมื่อรวมดินแดนสยามให้เป็นหนึ่งเดียว จึงต้องปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาคไปด้วยพร้อมกัน โดยยกเลิกการปกครองหัวเมืองแบบเดิมและจัดตั้งมณฑลเทศาภิบาลขึ้นแทน เศรษฐกิจของสยามที่แต่เดิมอยู่บนพื้นฐานของการผลิตแบบพอกินพอใช้ ส่วนที่เหลือค่อยนำไปขายจึงต้องเปลี่ยนสถานะไปสู่การผลิตเพื่อการค้า เรือเดินสมุทรบรรทุกข้าวไม้สักแล่นออกจากกรุงเทพวันแล้ววันเล่า แต่โลกาภิวัตน์และการค้าเสรีที่เดินทางเข้ามา ก็เป็นแรงผลักให้เศรษฐกิจสยามยุคนั้นเฟื่องฟูแบบก้าวกระโดด จากที่แต่ก่อนเคยส่งข้าวออกได้เพียงปีละ หกหมื่นสองพัน เมตริกตัน แต่หลังสนธิสัญญาเบาริ่งมีผลบังคับใช้ ยอดส่งออกข้าวก็เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์
ถึงเวลาที่เมืองไทย จำจะต้องเร่งรัด จัดการปกครองบ้านเมืองให้เป็นที่เรียบร้อยทั่วพระราชอาณาเขต จะรั้งรอต่อไปไม่ได้
เช่นเดียวกับการถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกของกิจการรถไฟในสยาม
หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการสร้างทางรถไฟจากกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นทางรถไฟของรัฐบาลสายแรกแห่งประเทศสยามซึ่งทำให้การพัฒนาและการแผ่ขยายอาณาเขตความเจริญจากส่วนกลางสู่ภูมิภาคโดยเฉพาะภาคอีสานอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ทำให้มณฑลนครราชสีมาเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญเจริญพัฒนาการดังจดหมายรายงานฝากราชเลขานุการจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพโดยมีใจความว่า
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม รัฐศักราช หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กราบทูลพระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนสมมุติอมรพันธ์ราชเลขานุการทรงทราบ ด้วยในการที่เกล้าได้กราบถวายบังคมลาขึ้นไปตรวจราชการเมืองนครราชสีมาคราวนี้ เกล้าได้เห็นความเจริญที่แปลกเปลี่ยนในเมืองนครราชสีมา ตั้งแต่เวลาที่มีรถไฟแล้วผิดกว่าแต่ก่อนนี้เพียงไรนั้นเกล้าได้จัดเป็นรายงานย่อถวายมาพร้อมกับจดหมายนี้ ขอฝ่าพระบาทได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ดำรงเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย การที่แลกเปลี่ยนในโคราชตั้งแต่มีรถไฟ พ่อค้ามณฑลอีสานอุดรไม่รับซื้อสินค้าจากพ่อค้าโคราชดังแต่ก่อนลงไปซื้อเสียเองที่กรุงเทพ สินค้าลง ข้าวเปลือก สุกร ยาง ส้ม มะขามป้อม สมอ นุ่น มะขามฝัก เพราะคนเมืองนี้ไม่กิน มะเกลือ อ้อย เนื้อโค ไม้เสาเรือน ไม้ไถ ไม้เครื่องเกวียน ไม้แดง ไม้ท่อน ศิลา โค ม้า เป็ด ไก่ สินค้าขึ้น ของกรุงเทพขึ้นหมดทุกอย่าง มีน้ำแข็งมากที่สุด ปลาย่าง ปลากรอบ คนโคราชไปบรรทุกเกวียนมาคราวละกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เล่ม มาแต่พระตะบอง แล้วบรรทุกรถไฟลงไปขายกรุงเทพ คนโคราชกินเกลือทะเล แต่คนบ้านนอกยังกินเกลือสินเทา แต่ก่อนใช้ยาเพชรบูรณ์และหนองคาย เดี๋ยวนี้ใช้ยาเกาะกลาง หมากพลู ปูนแดง ยาจืด มาแต่กรุงเทพ แต่ก่อนใช้ปลาร้าพิมาย เดี๋ยวนี้ใช้ปลาร้ากรุงเก่า โรงเรือนมุงสังกะสีมาก มีโรงแถวปลูกขึ้นใหม่จำนวนมาก ทั้งในเมืองและนอกเมืองเกือบตลอดถึงสเตชัน มีโรงรับจ้างทำอิฐ ทำกระเบื้อง ราคาที่ดินแพงขึ้น ที่ริมถนนท้องตลาด ราคาถึงวาละหกบาทเจ็ดบาท บ้านข้างทางรถไฟลาดบัวขาว สีคิ้ว บ้านช่องก็มากขึ้น แต่ไม่เหมือนที่บ้านสูงเนิน มีตลาดโรงแถวครึกครื้นขึ้นมาก
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงทำนุบำรุงเมืองโคราชให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นคงของชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมหมื่นสรรพสิทธิประสงค์จัดเตรียมการปกครองเมืองโคราช เพื่อเตรียมตั้งเป็นมงคลเทศาภิบาลตามพระบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏตราสารเจ้าพระยาจักรีถึงพระพิเรนทรเทพเรื่องจัดราชการเมืองนครราชสีมา ให้พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นสรรพสิทธิประสงค์เสด็จขึ้นมาจัดราชการบ้านเมืองเป็นตำแหน่งข้าหลวงใหญ่เมืองนครราชสีมา ซึ่งข้าหลวงหัวเมืองลาวกลางจะได้บังคับว่ากล่าว ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีชาวจีนเริ่มมาตั้งรกรากอยู่ในโคราชครองชีพด้วยการค้า โดยเดินทางจากกรุงเทพ ชาวอีสานมีอาชีพหลักคือการทำนา เว้นจากฤดูทำนาก็มาหาของป่าหรือหัตถกรรมในครอบครัว การทำไร่ในแถบที่สูงหรือเชิงเขา ชาวบ้านที่อยู่ในแถบใกล้ห้วยหนองคลองบึงหรือหนองน้ำขนาดใหญ่ก็อาศัยสัตว์น้ำเป็นอาหารกับอาชีพประมง ถ้าจับปลาได้มากก็นำไปขายแลกข้าวและของใช้ ว่างจากการทำนาก็ทำหัตถกรรมในครัวเรือนเช่นทอผ้าจักสานตีเหล็กทำมีดจอบเสียมทั้งเครื่องปั้นดินเผาเช่นโอ่งกระถางไห ทำขึ้นมาใช้หรือนำไปแลกสิ่งของที่ต้องการ
พระองค์ทรงเริ่มต้นการปฏิรูปสยามใหม่ ด้วยนโยบายรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ก้าวสำคัญของการปฏิรูปคือการยกเลิกการปกครองแบบเวียงวังคลังนา ซึ่งใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและเปลี่ยนไปใช้การปกครองรูปแบบใหม่ที่สร้างความเข้มแข็งให้แก่รัฐ และเอื้อต่อการบริหารราชการแผ่นดินของพระองค์ ศตวรรษที่แล้ว อิทธิพลของมหาอำนาจตะวันตกที่แผ่ขยายมายังภูมิภาคเอเชีย ทำให้สยามต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าไปสู่สยามใหม่ที่มีความทันสมัยมากขึ้น เป็นการเปิดประเทศออกสู่ประชาคมโลก ที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างในสังคม เช่นเดียวกับการถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกของกิจการรถไฟในสยาม ถึงแม้จะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาลแต่พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการค้าและยุทธศาสตร์การปกครองคือผลตอบแทนที่จะได้รับอย่างคุ้มค่า รถไฟสายแรกที่รัฐบาลสยามดำเนินการสร้างคือเส้นทางสายอีสานจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา ซึ่งเริ่มเปิดใช้เส้นทางในช่วงแรกระหว่างกรุงเทพถึงอยุธยา ในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นับจากนั้น รถไฟสายเหนือและสายใต้ก็เกิดขึ้นตามมา
แล้วก็ต่อมาในกลางรัชสมัยก็พยายามที่จะสร้างทางรถไฟเพื่อที่จะทำให้การเดินทางไปมาหาสู่กัน ได้สะดวกขึ้น นะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า แต่แต่เดิมเราไปนครราชสีมา
ค่ะ
นะฮะเราใช้เวลาเดินทางประมาณสิบห้าวัน แต่พอทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาเสร็จ
อันนี้เป็นสายแรกของบ้านเรา
สายแรกนะฮะฮะ ใช้เวลาเดินทางกันไม่ถึงวัน
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นได้หลายอย่างก็ดีขึ้นแล้วก็ผลในทางเศรษฐกิจก็คือก็ทำให้ นครราชสีมาเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของสินค้าทางภาคอีสานที่จะส่งเข้ามา ที่กรุงเทพ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ